เปิดตัวแฟนเด็กห่าง สิบสี่ ปี แพท ณปภายอมใจอ่อนในที่สุดเปิดตัวพีชานนท์แฟนรุ่นน้องอายุห่าง สิบสี่ ปีครั้งแรกกลางรายการหลังคบนาน หนึ่ง ปี สี่ เดือนซื้อใจสำเร็จเพราะเรื่องนี้ด้านฝ่ายชายยั้งความรักจนเขินตัวบิดแทนเลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณแม่สายแซ่แพท ณปภาเคยออกมาแย้มๆว่า กำลังคบกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องอายุห่างถึง สิบสี่ ปีอยู่แต่ยืนยันว่าไม่เปิดตัวคบกันไปแบบนี้แหละดีแล้ว และยังเล่าด้วยว่าฝ่ายชายกราบเท้าทุกวันก่อนนอนเพราะเขาบอกว่ารู้สึกเหมือนเจริญขึ้น ล่าสุด สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพท ณปภาก็ยอมใจอ่อนเปิดตัวพีชานนท์แฟนหนุ่มครั้งแรก ในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมโดยแพทได้พูดถึงความรักตอนนี้ว่าก่อนหน้านี้จะแนะนำให้นาฟให้กับพีแต่แอบส่งรูปตัวเองติดไปด้วยสุดท้ายก็ได้เองเขาซื้อใจแพทได้ที่สุดเลยคือเขาทำให้สบายใจมากขึ้นเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่าเขาคงไม่ได้มาเล่นๆแต่ณวันนี้แพทยังไม่ได้ลงโซเชียลเต็มๆแพทก็คุยกับเขาอยากเห็นว่าเขาจะเสถียรได้นานแค่ไหนสองปีอะคุณยังเหมือนเดิมไหมความรู้สึกของเรา เขามาในช่วงที่ลำบากกว่าคนอื่น ถ้าใช่คนนี้จะเป็นคนที่ยาวที่สุดจะจบที่เขาแล้วจริงๆก็อยากจบที่ทุกคนแหละเดี๋ยวคนอื่นจะน้อยใจหมายถึงคนที่ผ่านๆมาอาจจะเฟลว่าตกลงมึงเล่นนอนอหรือก็ไม่นะก็ตั้งใจจะจริงจังกับทุกคนแต่ไปไม่ถึงสำหรับคนนี้วันแรกที่เขาก้าวเข้ามาเป็นยังไงวันนี้หนึ่งปีสี่เดือนเขายังเหมือนเดิมทุกอย่างแบบเราไม่เคยเจอเลย โดยเจนนิเฟอร์คิมได้ถามฝ่ายชายว่าทำไมต้องอดทนผู้หญิงรวยกว่านี้ก็มีสวยกว่านี้ก็มีงานนี้หนุ่มพีก็บอกว่าก็รักอะครับวันที่พีแยกเขาก็ support ช่วยหมดถ้าถามว่ากลัวไหมก็กลัวแค่เขาเสียใจเท่านั้นเองกลัวเขาเหนื่อย